ดูดูจังหวัดขุขันธ์ครับอำเภอขุขันธ์ช่วง งานแซนโฎนตานะครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงสาม นะครับ ยี่สิบห้า กันยาถึง สาม ตุลานะครับโอ้รถหนาแน่นครับท้องสองฝั่งถนนนะครับ เต็มไปด้วย รถที่จอดข้างทางนะครับนี่หนาแน่นโอ้งานใหญ่นะครับของอำเภอขุขันธ์ ดูนะครับโอ้ ใหญ่จริงใหญ่จริงอยู่สองฝั่งนี้ครับฝั่งตลาดก็เต็มนะครับนี่ โอ้ งานใหญ่งานใหญ่ รถติดครับยาวเลย ก่อนจะเข้าตัวอำเภอแซนโฎนตานี่ก็ แซนก็เป็นเหมือนบรรพบุรุษนะเหมือนคุณยายนะครับตาก็เป็น คุณตานะเหมือนคุณตาคุณยายบูชาบรรพบุรุษนะครับชื่องานแซนโฎนตานะครับ มีจัดขึ้น ส่วนมากจะจัดอยู่ที่สามจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ งานแซนโฎนตาเป็นการ เรียกว่าเป็นงานไหว้บรรพบุรุษนะครับ ที่ล่วงลับนะครับ ก็จัดใจเมื่อวานก็ รำไปแล้วนะครับรำแต่เมื่อวานทั้งยี่สิบสองตำบลก็มีขบวนแห่นะครับ เราไม่ได้มานะครับก็มาถ่ายบรรยากาศ ในวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่บรรยากาศรถติดที่ขุขันธ์ครับนี่ มางานแซนโฎนตานะครับบรรยากาศนะครับอ่าใจเย็นๆนะครับใช้รถใช้ถนน เดี๋ยวผมจะไปหาจอดรถก่อนโอ้รถติดยาวเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มากับเฟื่องฟ้านะครับที่อำเภอขุขันธ์ได้มาเที่ยวงาน ในวันนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มาวันที่รำนะมา วันวันที่ยี่สิบแปดนะวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันในเมืองนะครับสี่แยกไฟแดงตรงอำเภอขุขันธ์นะครับ นู่นแหละครับเมื่อกี้รถติดยาวนี่ก็ติดอยู่ รถเยอะนะครับ เมืองขุขันธ์ครับนี่คือฝั่งตลาดนะฝั่งโน้น รถยังเยอะอยู่นะครับ นี่ที่ว่าการอำเภอขุขันธ์นะครับ เรียกว่าเป็นเมืองจังหวัดเก่าของศรีสะเกษนะครับ ศูนย์ราชการที่ว่าการอำเภอขุขันธ์บรรยากาศในงานข้างหน้าเรานี่แหละครับซอย โอ้เข้ามาเจอลูกชิ้นจัมโบ้ครับ ของกินงานแซนโฎนตานะครับโอ้ใหญ่มาก นะครับโอ้ ร้านลูกชิ้นใหญ่นะครับอ่ะเข้าไปเรื่อยๆนะครับมีร้านปลาหมึกนะครับ ตรงนี้คือหน้าอำเภอขุขันธ์นะครับ ฝั่งโน้นคือศาลหลักเมือง เราเดินมาตรงๆนะครับ ข้างซอยที่ดินนะครับเข้ามาทาง อำเภอเลยนะครับเข้ามาทางหน้าอำเภอเลย นี่จัดแสดงสินค้าเนาะ ของเมืองขุขันธ์ อ่ะเรา ข้างในมีคอนเสิร์ตนู่น มีคอนเสิร์ตล้อมสังกะสีละไปเราไปวันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะหนูดู ดูอากาศดูอากาศ ไปตรงตรงไหมตรงตรง โอ้นี่ของกินนะมะม่วง ทรงก็คล้ายๆงานกาชาดนะมีแม่ค้ามาออกบูธขายของกัน ร้านไหนเด็ดก็เลือกเอานะครับเราเดินช่วงประมาณสามโมงครึ่งนะครับเรามาถึงตรงนี้นะครับสามโมงครึ่งของวันที่ยี่สิบ แปดนะครับ กันยายนนะครับ โอ้ข้างในน่าจะมีของกินอีกนะครับนี่ลูกชิ้น หอยทอด เกาลัก ครับครับเกาลักคั่วใหม่ๆ ให้ชิมด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ นะครับให้ชิมร้าน มังกรทองนะครับ เข้ามาได้อยู่ซ้ายมือ ครับผมอ่า เออแต่พ่อค้าให้ชิมด้วยใจดีมากเลยนะครับ เราเดินไปผู้คนเยอะแล้วครับด้านในนะครับ ฝั่งนู้นก็มี ดูดูดูของกิน โอ้เราดูกันแบบบรรยากาศแบบ เออเหมือนผมถ้าเป็นผมผมก็บอกว่าเที่ยวงานกาชาดงานวัดนั่นแหละครับ มีของกินเพื่อนก็งงแล้วทีเนี้ยไป มีชิงช้าสวรรค์ด้วยดูครับ อ๋อซูชิ โอ้ทำใหม่ๆ ครับ มหกรรมสินค้าโอท็อป ซุ้มนี้นะครับ ก็มี หน่วยงานนะครับมาออกออกร้านมีไก่ย่าง นะครับ ปลาส้มนะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับเนี่ย เสื้อผ้าทอมือบ้านขยูง บ้านโป่งน่าจะเป็นของขุขันธ์นะครับเนี่ย ผ้าพันคอนะครับ ผ้าไหม นะครับ หอมกระเทียมนะครับ กระติบข้าว ดูไม่เบื่อเลยนะครับสินค้าแต่ละ แต่ละซุ้มนะครับดูเมื่อกี้เราดูสินค้าแต่ละซุ้ม อืม อืมตัวนี้สวย ผ้าไหมผ้าไหม นี่ก็สวย อืม ของดีเมืองขุขันธ์นะครับ อืม ครับขายดีไหมครับ ครับขอบคุณครับครับ บรรยากาศของ ซุ้มขายของต่างๆนะครับ กลุ่มทอผ้าไหมที่อำเภอขุขันธ์อันนี้ก็สวยนะครับ ผ้าไหม นี่จัดสาร ใบละสามร้อยห้าสิบนะครับนี่กระตาหน่อยก็มีครับเล็กๆน่ารักน่ารัก ของประดับนะ ใส่ใส่ก็มี นี่ครับ เราเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับตามสะดวกนะครับ ปลาส้ม ปลาส้มปลาเทโพ ปลาเทโพ
ของราศีสไลด์
โอ้ราศีก็มาไกลบ้านห้วยราศี
ป้ายไม่มีค่ะ
โอ้มาไกล
ป้ายไม่มีเป็นของราศีสไลด์บ้านห้วยของแม่อรพิน
โอ้มาจากราศีสไลด์มาขายที่ขุขันธ์ปลามูลครับปลาแม่น้ำมูล โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ กิโลละร้อยยี่สิบนะครับปลาเทโพหรือว่าปลาปึงบ้านเขาเอิญปลาปึงครับ ครับผมครับแม่ค้าก็ใจดีอัธยาศัยดีนะครับ เรา ก็เดินชมงานไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้อากาศกำลังดีนะครับวันนี้เราได้มา เที่ยวงานแซนโฎนตาครั้งแรกนะครับ เราไปด้านนี้กันนะครับ วินเทจก็มีครับ เสื้อผ้าระวังรถด้วยเฟื่อง ซาชิตโอร้านดังในโซเชียลนะร้านนี้คนลูกค้าต่อคิวเลย ไปเราไปทางนี้กันนะครับ บรรยากาศเดินเที่ยวงานแซนโฎนตานะครับ เราไม่ได้เห็นรำแต่ก็เราเห็นของกินนะครับนี่ครับของกิน ขนมขนมครกนะครับ โอ้ เบอร์เกอร์สวยนะครับ ร้าน มะม่วงเบา น้ำจิ้มยี่สิบ ครับ ลูกชิ้น เราชมของกิน คนก็เริ่มเริ่มเยอะแล้วนะครับตอนนี้ของทอดก็มีนี่ครับ แมลงทอดนะครับ นกกระทา โอ้ลูกชิ้นเนี่ยอลังมากเลยร้านนี้ โอ้โหเมืองลูกชิ้น โอ้โห เยอะเยอะครับนู่นครับ กองเบ้อเร่อเลยนะครับ อืม ป๊อปคอร์น ถุงละสามสิบนะครับ ข้าวเกรียบ นี่เกาลัด มีบรรยากาศนะครับ คึกคักแล้วครับตอนเย็น เราจะเดินทะลุถนน ข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะดูไปว่าจะไปถึงไหนสแน็คไก่ นี่เราจะเห็นของทอดนะครับ โอ้ของทอด อีกร้านหนึ่งซูชินะครับชิ้นละสิบบาท แม่ค้าบอกชิ้นละสิบบาทนะครับ ขนมปังด้านในนะครับนี่เป็นที่มีแต่ร้านใหญ่ๆทำมาออกบูธนะครับขายในงานแซนโฎนตาที่อำเภอขุขันธ์นะครับ เฟื่องฟ้าจะอดใจไหวไหมเนี่ยชิ้นละสิบบาท สีสวยนะครับ นี่ครับ เอาไหม อ่า เอาเฟื่องฟ้า
ขอให้ผม
อัลมอนด์
อย่างละชิ้นตัวนั้นด้วย
เจอขนมชอบนะ โอ้สีสันสวย นะครับ อ่ะเราเดินออกมาฝนตกพอดีครับนี่ครับบรรยากาศของเมืองขุขันธ์มีเป็นบ้านเก่าด้วยครับนี่ผู้บ้านโบราณนะครับ ในตลาดขุขันธ์ตรงนู้นสี่แยกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไปเราเดินออกไปตรงนี้ก็มีร้านค้าทั้งแถบนะครับเยอะมากเลยนะครับโอ้บ้านคลาสสิกนะครับ กับบรรยากาศงานแซนโฎนตานะครับ มาไม่ได้ดูนางรำแล้วมาดู ของกินนะครับ ที่นี่นะครับก็ถือว่าใหญ่ของเยอะเท่างานกาชาดเลยนะครับผมเคยเดินงานกาชาดก็ ก็ของเยอะแบบนี้คือโซนแม่ค้าร้านค้าข้างถนนนะครับ ที่ออกมาจากตรงหน้าอำเภอนะครับข้างหน้า ผัดหมี่ผัดซีอิ๊ว ขนมจากโอ้คิดถึงสมุทรสาครนะครับถ้ามาเดินเห็นขนมจาก จาก นะครับ ชลบุรีนะครับตรงนี้ ครับ ย่างกันสดๆแต่ลูกชิ้นเยอะมากเลย ไส้กรอกน้องเชียร์ โอ้ไก่ย่างนะครับ อืม รองเท้าโอ้ของ บางร้านก็หนาแน่นนะครับลูกค้า ดูนะครับของเยอะนะครับออกมาตลาดยังเยอะเลยนะครับออกมาด้านนอกยังเยอะนะครับ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งอันนี้ขุขันธ์นะครับ เราเดินมาถึงสี่แยกแล้ว ครับนี่คือศาลหลักเมืองขุขันธ์นะครับ นี่สี่แยก ขุขันธ์ นี่นะครับคือการจราจรของวันนี้นะครับนี่ก็ รถเยอะจริงๆนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ บรรยากาศของ เมืองขุขันธ์วันนี้นะครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษฝนปล่อยๆนะครับ เราก็คงจะได้เดิน แค่ซื้อของเนาะ คงจะได้ไปตลาดฝั่งนู้นไหมเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับคลิปนี้ก็พามาเดินซื้อของในงานแซนโฎนตาที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ฝนตกฝนตกโอ้